โตมากับวัดเพื่อนล้อไม่เคยอาย บ้าน เอก รังสิโรจน์ ชีวิตนี้ได้เป็นพระเอกดัง เพราะกินข้าวก้นบาตรของหลวงตา พระเอกช่อง 7 พระเอกร่างใหญ่หน้าไทย เอก รังสิโรจน์ พาไปเที่ยวบ้าน พร้อมเผยเรื่องราวความผูกพันกับพ่อแม่ และตั้งใจจะซื้อบ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยอมเดินทางไกลเพื่อกลับมาหาท่านเกือบทุกวัน เอกขอพาลิงแวะไปซื้อของที่ตลาดกันก่อน เพื่อเอาไปทำบุญที่วัดเสนาสนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นวัดที่เอกอาศัยเป็นเด็กวัด เพื่อมาร่ำเรียนอยู่เป็นเวลานาน และเมื่อมาถึงวัดก็เจอพ่อกับแม่ของเอกที่มาทำบุญอยู่แล้ว เลยได้มีโอกาสมานั่งคุยกันพร้อมหน้าทั้งเอกและคุณพ่อคุณแม่ เป็นนักแสดงที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนจริงๆ สำหรับ เอก รังสิโรจน์ พันเพ็ง พระเอกนักบูที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีที่หน้าจอช่อง 7 ซึ่งหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มติดดินเสมอต้นเสมอปลาย และยอดกตัญญูสุดๆ เขายอมเดินทางไปกับอยุธยากรุงเทพทุกวัน เพื่อจะได้อยู่ดูแลพ่อแม่ ไม่ปล่อยให้ท่านอยู่ตามลำพัง เขาเล่าว่าในสมัยเด็กๆนั้น ตั้งแต่อายุ 15 ปี ก็มาเป็นเด็กวัดที่วัดเสนาสนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่จนเรียนจบอายุ 22-23 เลย เพราะตอนเด็กๆบ้านอยู่ไกลที่อำเภอบางบาน เดินทางไปกลับลำบาก พ่อแม่เลยพามาฝากไว้ที่นี่ ก็ต้องทำทุกอย่างเป็นเหมือนเด็กวัดทั่วๆไป เช้าต้องไปเดินตามพระบิณฑบาต ขนาดตอนเป็นวัยรุ่นอายุ 18 ปี เริ่มเล่นดนตรีในผับแล้วก็ยังอยู่วัด กลับมาดึกตี 2ถึงตี 3ยังไง 6 โมงเช้าก็ต้องตื่นไปเดินตามพระบิณฑบาต จากวันนั้นถึงวันนี้ ซึ่งตอนนี้พระเอกดังคนนี้ก็ได้ผันตัวเองมาทำงานเบื้องหลัง รับบทผู้กำกับที่มีความสามารถเป็นอย่างมาก ไม่แพ้ตอนเล่นบทพระเอกเลยล่ะค่ะ แฟนๆยังคงคิดถึงหนุ่มเอกอยู่เหมือนเดิม เหนียวแน่นไม่เปลี่ยนเลยค่ะ เอก รังสิโรจน์อัปเดตหลังขึ้นแท่นผู้สร้างงานละคร ตอบชัดมีกดดันไหม เป็นพระเอกหนุ่มมากความสามารถ ที่ตอนนี้ได้มาเป็นผู้สร้างงานละครอย่างเรื่อง หุบพญาเสือทางช่อง 7 อยู่ ก็ไม่รู้จะมีความกดดันอะไรบ้างหรือเปล่า สำหรับ เอก รังสิโรจน์ พันเพ็ง โดยเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยให้ฟังว่าก็เป็นละครบูที่เตรียมเป็นของขวัญให้กับแฟนละครที่ดูละครบูของตนมาตลอด ก็เรียกว่าเป็นผู้สร้างหรือผู้จัดย่อยมากกว่า แต่ได้ทำทุกอย่างตั้งแต่เตรียมงานควบคุมการผลิตกำกับเขียนบทมากขึ้น พอได้ทำแล้วก็โอเคมีความรับผิดชอบ